ก็สวัสดีพี่พี เอฟ ซี ทุกๆท่านด้วยนะครับ ก็ต่อจากคลิปที่แล้วแหละอ่ะนะครับเพิ่งไม่ไม่กี่วิมันนี่เองนะครับนะ ก็กับเลทรวยเลื่อนขั้น นี่ นี่แกะมาได้เนื้อนี้นะครับนะใครที่ยังไม่ได้ไปดูไปดูได้นะครับนะเดี๋ยวผมจะลงไว้ให้นะครับ นะผมลงไว้ให้หมดแล้วนะครับเรื่องรายละเอียดเรื่องโครงโค้ด รันหมายเลขนะครับแล้วก็จะสร้างเท่าไหร่ผมลงไว้หมดแล้วนะครับนะไปดูได้นะครับนะ นี่ เก็บพระเก็บแบบใจเย็นก็ต้องเก็บแบบผมแหละครับนะ อ่ะอาจจะโดนบวกบวกนิดบวกหน่อยก็แต่ก็คุ้มนะครับ นะแต่ก็คุ้มแต่นะครับนะ ที่ผมจะมารีวิวเนี่ยจะเป็นรุ่นนี้ อ่ะ รุ่นภาคต่อจากเจ้าสัวบอยท่าประจันอ่าเป็นภาคต่อจากเจ้าสัวพี่บอยท่าประจันอ่า นะเพิ่งออกมาเมื่อไม่กี่วันมานี้นะครับนะรุ่นนี้เพิ่งออกมาไม่กี่วันมานี้ นะครับเกจิที่ปลุกเสกนะโอ้โหมากมายมากไม่ว่าจะหลวงพ่อทอง นะครับพระมหาสุรศักดิ์อะไรนะครับแล้วก็อีกหลายเกจิมาก นะครับนะ แต่รุ่นของพี่บอยเนี่ยจะมีหลวงพ่อพัดด้วยนะนะครับอันนั้นก็เป็นรุ่นแรกนะครับแต่เขาถือว่ารุ่นเศรษฐีพันล้านเนี่ย เป็นซีรีส์สองหรือรุ่นสองภาคเป็นภาคต่อจาก เจ้าสัวพันล้านนะครับนะรุ่นเศรษฐีพันล้านนะครับจะสร้างโดยเออ ลุงเด่นอยุธยานะครับจะสร้างโดยลุงเด่นอยุธยา นะครับนะรุ่นนี้เขาไม่ได้ทำตำหนิหรือไม่ได้ทำโค้ดอะไรนะครับเขาคะมาจากศูนย์เลยนะครับนะบางลังก็อย่างที่บอกเลยครับมันมีดราม่าตรงนี้คือ บางคนได้อาปาก้า บางคนได้ทองแดงทั้งลังอาปาก้าทั้งลังอย่างเงี้ยมัน นะผมว่าแบบนี้มันก็ดีอยู่แล้วนะคือมันบทจะได้บริสุทธิ์ด้วยนะครับเวลาทำตำหนิอ่ะก็มีปัญหาอีกนะครับนะ มานะครับผมว่าคลิปนี้เดี๋ยวมี อี พี สองแน่นอนนะครับไม่ อี พี สองก็อาจจะไม่มีก็ได้นะครับเพราะว่าตอนนี้พื้นที่ผมมันเต็มแล้ว นะครับนะ มาเดี๋ยวมาแกะรุ่นเลยดีกว่านะครับรุ่นเศรษฐีพันล้าน นะครับจะสร้างโดยลุงเด่นอยุธยา ภาคต่อจากเจ้าสัวบอยท่าประจัน นะ มาเดี๋ยวเรามาแกะรุ่นดูกันนะครับนะ นี่ก่อนแกะซีนเดิมๆ ไม่มีการแกะใดๆทั้งสิ้น นะครับจริงๆผมกะว่าจะไม่รีวิวหรอกนะแต่ก็อยากแกะนะก็อยากรู้เหมือนกันว่าเนื้อข้างในเป็นเนื้ออะไร นะนะมาดูกัน มาดูกัน นี่นะครับนี่ นี่ กล่องก็เหมือนกันเลยนะครับนะกล่องก็เหมือนกันนะครับเลยถอดแบบออกมากันเลยนะครับนะแต่ของเจ้าของพี่บอยเนี่ยจะมีคำว่าหกรอบนะนะ นะครับเหรียญวาระหกรอบแนะนำให้เก็บของหลวงพ่อทองนะครับ นะวาระหกรอบให้เก็บได้เก็บเพราะว่า เดี๋ยวอีกหน่อยก็จะเจ็ดรอบ นะเดี๋ยวถ้าเจ็ดรอบเนี่ย นะหกรอบก็จะแพง นะนะ นะครับรุ่นนี้ก็ถือว่า นะครับหกรอบเหมือนกันนะครับนี่ซีนเดิมๆซีนต้องเป็นอย่างนี้นะครับนะ นี่นะครับ จะขาจะเบี้ยวแต่ต้องเป็นอย่างนี้นะครับ มาเดี๋ยวเรามาลุ้นดูกันนะครับว่าจะเป็นเนื้ออะไรนะครับ รุ่นเศรษฐีพันล้านหลวงพ่อทองสุทธสีโลวัดบ้านไร่ จังหวัดนครราชสีมาปีหกสิบสี่นะครับนะครับรุ่นนี้ทำปีหกสี่แต่ออกปีหกห้านะฮะ นะครับมามาลุ้นกันนะครับตอนนี้ก็เป็นกระแสร้อนแรงนะครับนะก็มีทั้งดราม่ากับ โอ้หลายอย่างเลยนะครับนะ นะฮะผมบอกเลยโอ้โหหลายอย่างมากดราม่าก็มีอีกนะครับบางลังได้ทองแดง บางลังได้อาปาก้าทั้งลัง เออแต่ผมไปปิดกับอีกเจ้าหนึ่งมานะครับเขาการันตีว่าลังเขาอะมี มีทุกเนื้ออ่ะเดี๋ยวผมก็ไม่รู้อะนะครับนะเขาการันตีมางั้นก็ <laughs> เดี๋ยวดูกันนะครับว่าเราจะได้เนื้ออะไรนะครับแต่ขอให้มีลงยานะครับขอได้ลงยา ส่วนตัวผมอยากได้อัปปาก้านะครับเพราะว่าเนื้อเงินสองเหรียญคงไม่ได้หรอกนะครับรุ่นนี้ นะครับถึงแม้จะได้เนื้อทองแดงทั้งลังหรืออัปปาก้าหรืออะไรแต่ก็แล้วแต่แต่ในลังเขาใส่เนื้อเงินมาทั้งหมดสองเหรียญก็จะมีหน้าทองคำกับลงยาราชาวดี ตัวแจกแถมยกลังก็จะเป็นราชาวดีเหมือนกันนะครับนะ นะครับ มาเดี๋ยวเรามาลุ้นดูกัน ลุ้นเดียวจะเสียวได้ไหม โอ้ย โอ้ยโอ้ยลงยาลงยาโอ้ยอยากได้พอดีเลยนี่อยากได้โอ้ย โอ้ยเส้นสายคมชัดมากครับพี่น้องประชาชน โอ้ยดูดู นี่ อืมไม่คมเลยอะเดี๋ยวกล้องไม่โฟกัส ผมขยายไปเยอะเปล่าอ่ะ นี่ นี่ โอ้ยเส้นสายคมชัดมากครับ มากครับพี่พี เอฟ ซี ทุกคน นี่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  โอ้ยสายคมมาก นี่เส้นสายฝนคมมากนี่เดี๋ยวส่องให้ดูเลย โอ้โหไม่ไม่ผิดหวัง นี่นะครับ เป็นเนื้ออะไรดูดิ โอ้ยรายการที่ยี่สิบเป็นเนื้อทองระฆังลงยาสองสีโอ้ยสวยจริงๆ สวยจริงๆผมบอกเลยเหรียญรุ่นนี้ใครไม่เก็บไม่รู้ข้างหลังเนี่ย เหมือนกับเจ้าสัวเลยเหมือนกับเจ้าสัวบอยท่าพระจันทร์นะครับเหมือนกับเจ้าสัวนะครับ เหมือนกับเจ้าสัวซีรีส์แรกนะครับนี่ ข้างหลังก็จะนูน นะครับตอนนี้เจ้าสัวซีรีส์แรกนะครับถ้าใครมีก็ยินดีด้วยนะครับนะ ส่วนผมก็ไปตามเก็บมาที่หลัง นะครับผมไปเก็บนะครับผมกำลังสั่งเนื้อชนวนมานะครับเนื้อชนวนลงยาเอลมดำลงยาสามสีนะครับกำลังมานะครับนะ อีกน่าจะประมาณ สองสาม วันน่าจะเห็นนะครับน่าจะได้นะครับนะ นะครับ ซีรีส์สองไม่ผิดหวังจริงจัดสร้างโดยคุณเด่นอยุธยามวลสารรุ่นนี้นะครับ ใครที่ติดตามนะครับของลุงเด่นอยุธยาเนี่ยจะรู้เลยว่าเขาใส่มวลสารอะไรไปบ้างนะรุ่นนี้ นะครับ มีมวลสารเจ้าสัวพันล้าน นะครับของพี่บอยท่าประจันหนึ่งในนั้น อ่า นะครับแล้วก็จะมีพวกเป็นพวกเนื้อชนวนเป็นเนื้อนู่นเนื้อนี้เป็นเศษผงตะบังตะไบอะไรประมาณเนี้ยนะครับแล้วก็ หลายเหรียญแล้วก็ หนึ่งในนั้นมีเหรียญหลวงพ่อกันด้วยนะครับนะเพราะว่าคุณเด่นก็เป็นเซียนพระชื่อดัง นะ ก็เป็นเซียนพระชื่อดังนะครับก็คนในวงการก็จะรู้จักเขาดีอยู่แล้วนะฮะ นะครับนะจะสร้างหลวงพ่อทอง นะฮะนี่ นะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดของเหรียญรุ่นนี้กันเลยดีกว่านะครับเกินไปเยอะแหละมาดู นี่ โค้ดนะครับก็จะเป็นโค้ดเหมือนเหรียญเหมือนเหรียญเมื่อกี้เลยครับ เป็นโค้ดยันนะนะครับนะ เป็นยันนะนะครับ นะโมพุทธายะนะครับนะ นะมะอาอุอะไรพวกนี้นะครับนะ นี่แล้วก็มีวงกลม นะครับวงกลม คล้ายๆก้นหอยนะฮะ นี่ นะครับนี่ นะครับข้างล่างก็จะลานหมายเลขนะครับนี่ยังไม่ได้ดูเลยเลขอะไร นะครับยังไม่ได้ดูอ๋อนี่ เลขอะไรอะ หกสามสี่โอ้โหเลข ช่างตรงกับผมเสียเหลือเกินนะครับนะรวมกันได้สิบสามโหเลขมงคล นะครับเลขถึงจะบางคนถือว่าเลขสิบสามนี้ไม่มงคลนะอ่ะแต่สำหรับผมผมถือว่ามงคลละกันนะเพราะว่า ชะตาผมเนี่ยมากับเลขสิบสามอยู่แล้วนะครับก็ไม่ได้สนใจอะไรนะครับ นะโอ้ยลงยาสองสีนี่ลงยาขอบ นี่ มาเรารีวิวกันก่อนนะครับมา รีวิวการเก๊ออกมานะครับเพราะว่าตอนเนี้ยเจ้าสัวของพี่บอยเนี่ยก็มีเก๊ออกมาแล้วนะครับ นี่ ของเจ้าของเจ้าสัวพี่บอยเนี่ยนะครับจะเป็นพิมพ์ครึ่งองค์ อ่า จะเป็นพิมพ์ครึ่งองค์ใช่ไหมนี่เป็นพิมพ์ครึ่งองค์ นะครับแต่ถ้าเป็นของเออลุงเด่นอยุธยาเนี่ย จะเป็นพิมพ์เต็มองค์อ่า อ่าห้อยคู่กันเลยครับผมบอกเลยโอ้โหนะ สุดจริงๆนะครับ สุดจริงๆนะครับร้อนแรงนะครับตอนนี้กำลังเป็นกระแสร้อนแรงนะครับใน เออในกลุ่มเซียนพระที่เขาเล่นเออหลวงพ่อทองนะครับก็ร้อนแรงนะครับ สามร้อยแปดสิบสำหรับผมผมว่าคุ้มมากนะครับนะครับเนื้อไหนก็ดีหมดนะครับนี่ นะครับไหน ครั้งนี้ก็จะเป็นกระหนก นะครับนะ นะครับกระหนก นะเป็นลายกระหนก นะครับข้างบนก็จะเป็นเอ่อ พระพุทธเจ้านะครับลงโอ้ยลงยาพระเจ้าด้วย นะครับตรงนี้ก็จะลงยาพระพุทธเจ้านี่ครับนะ แล้วก็ลงยาจีวรเอ่อตรงองค์หลวงปู่นะตรงองค์หลวงพ่อนะครับนะ นะครับ โอ้ยถือว่าสุดจริงๆผมบอกเลย นี่ ภาคต่อนี่ผมบอกเลยไม่ผิดหวังจริงๆนะครับ นี่ นะฮะ ภาคต่อไม่ผิดหวังจริง ข้างล่างนี่รู้สึกจะเป็นอะไร ผมขอผมขออนุญาตนะครับแป๊บนึงนะ ถ้าให้ผมเดาเลยเนี่ยน่าจะเป็นมังกร นะครับแต่ถ้าข้อมูลผิดพลาดก็ ขออภัยด้วยนะถ้าข้อมูลผิดพลาด นะครับ นะนะครับถ้าข้อมูลผิดพลาดก็ขออภัยด้วยแล้วกันนะครับ เออเดี๋ยวขออนุญาตตอบแป๊บหนึ่งอ่ะโอเคเสร็จแล้ว นะเมื่อกี้พอดีเมื่อกี้เออพ่อค้านะครับที่เขาผมปิดพลาดกับเขาประจำนะครับนะเขาส่งไอ้หมายเลขมาให้ผม นะฮะอ่ะ มาต่อ นะครับ อ่ะขอนะครับนะ นี่โค้ดนะครับ โค้ดเนี่ยก็จะเป็นโค้ดเอยันนะโมพุทธายะนะครับเป็นโค้ดตัวยันนะตัวเดียวนะครับ นะเป็นยันนะตัวเดียวแล้วก็จะมีวงกลมคล้ายๆก้นหอยล้อมรอบ นะฮะ คล้ายๆก้นหอยนะครับมันจะไม่ไม่เล่นสุดนะครับมันจะไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ ตรงนะครับตรงนี้ก็จะรันหมายเลข รันหมายเลขนะครับนี่ รันหมายเลข นี่นะครับของผมได้หกสามสี่ นะครับหกสามสี่รายการที่ยี่สิบ นะครับเขาก็จะรันหมายเลขนะครับตรงหลวงพ่อนะครับตรงนี้นะครับนะ นะครับบางบางเหรียญก็จะมีแบบอะไร ลงยาเต็มนะครับแต่เขาจะไม่ได้ลงยาตรงนี้นะครับนะตรงนี้ก็จะเว้นไว้นะครับให้ไว้ต่อโค้ดต่อเลข แล้วก็ นะครับอันนี้ก็ต่อโค้ดอันนี้ก็ต่อเลขนะรันหมายเลขนะครับจะอยู่คนละที่ นะครับ นะฮะ รุ่นนี้จะสร้างรู้สึกว่าจะจัดสร้างน้อยกว่าเออรุ่นของพี่บอยนะครับรุ่นของพี่บอยจะสร้าง สองพัน ลังนะครับทั่วถึงทั่วประเทศ แต่ของ เออลุงเด่นวิทยาเนี่ยนะครับจะสร้างเพียง หนึ่งพันห้าร้อย ลัง หนึ่งพันห้าร้อย หรือ พันหนึ่ง ผมไม่แน่ใจขอ นะครับถ้าข้อมูลผิดพลาดก็ขอประทานอภัยโทษด้วยนะครับนะขอประทานโทษด้วยนะครับอุ้ยใช้ใช้ระศัพท์ นะครับนะ น่าจะสร้าง หนึ่งพันห้าร้อย นะครับ ตัวแจกยกลังก็น่าจะสร้างประมาณแค่ หนึ่งพันห้าร้อย องค์อ่ะเท่าที่ผมเดานะ นะครับตัวแจกเขาแถมมาตัวเดียวนะครับนะก็เป็นตัวเนื้อเงินไปเลย นะครับเป็นเนื้อเงินนะครับ อ่ะ โฟกัสข้างหน้ามามากพอแล้วนะครับมา มาดูข้างหลัง ข้างหลังก็จะเป็นยัน นะครับเนี่ย ข้างหลังก็จะเป็นยันอะไรนะผมไม่แน่ใจนี่ กนก นะครับนี่ อันนี้ก็น่าจะเป็นคล้ายมังกรหรืออะไรสักอย่างนี่ผมไม่แน่ใจ นะครับน่าจะเป็นมังกรนะแล้วก็มีพระพุทธเจ้านั่งประทับอยู่ข้างบน นะฮะนี่พระพุทธเจ้าประทับนั่งอยู่ข้างบนตรงนี้นี่นี่ ตรงนี้นะครับข้างหลัง จะบวมเหมือนกันเลยนี่นูนออกมาเหมือนเหมือนเจ้าสัวพี่บอยจริงๆ นะครับถือว่าถอดแบบออกมาได้เหมือนเหมือนกันนะ อ่าแต่คนจะเดี๋ยวคนละ นะครับ รุ่นนี้นะครับพี่เด่นนะครับหรือลุงเด่นอยุธยาเนี่ยนะครับเขาใช้นาม นะครับจะสร้างรุ่นเศรษฐีพันล้านเนี่ยเขาใช้นาม นะใช้นามเอ่อในทีมงานของบอยท่าพระจันทร์ อืมอ่านะครับนะ นะบางคนเข้าใจผิดว่ารุ่นนี้เอ้ยบอยท่าพระจันทร์จัดสร้างรุ่นนี้บอยท่าพระจันทร์จัดสร้างแต่จริงแล้วไม่ใช่ รุ่นของบอยท่าพระจันทร์จัดสร้างแต่เป็น เอ่อทีมงานของบอยท่าพระจันทร์จัดสร้างนะครับนะไม่ใช่พี่บอยจัดสร้างนะครับ นะครับต้องเข้าใจด้วยนะเออเดี๋ยวมีการเข้าใจผิดนะครับเพราะตอนนี้ในกลุ่มมีมียังมีบางส่วนที่เข้าใจว่า เฮ้ยบอยท่าพระจันทร์สร้าง พิมพ์เต็มองค์ผมก็เป็นหนึ่งในนั้น นะครับแต่เขามีคนมาบอกผมว่าอ๋อเด่นทุยาสร้างผมก็เลยอ๋อนะครับผมก็เลยรู้แหละใคร นะครับ โหกว่าจะ ตื่นเบิกบานโอ้โห นะครับนี่ข้างหลังถอดแบบออกมาเหมือนกัน ข้างหลังนี่ผมบอกเลย นี่ นะครับหกรอบยังใช้คำว่าหกรอบอยู่ ผมเลยแนะนำให้เก็บนะครับสิบสองปีหรือสิบปี จะมีครั้งหนึ่งอ่ะครบสิบรอบก็ อ่ะอย่างอายุอ่ะขอนะครับขออนุญาตนะครับสมมุติห้าสิบเนี่ย ห้าสิบหรือห้าสิบกว่าเนี่ยก็จะใช้สี่รอบ อ่ะแต่ถ้าอายุหกสิบก็จะห้ารอบ เจ็ดสิบหกรอบ แปดสิบเจ็ดรอบ เก้าสิบ แปดรอบ แล้วก็ อายุร้อยปีก็น่าจะเก้ารอบ นะครับนะ ก็ดูอย่างหลวงพ่อพัดไงครับนะเสมาแปดรอบอ่าก็ดูอย่างนั้นแหละครับนะ นะครับ นี่มา เส้นสายนี่ผมบอกเลยรุ่นนี้มีเส้นสายฝนทุกองค์ นะครับมีทุกองค์นี่นี่นี่ นี่เห็นปะนี่ โอ้โหมันวาวเลยอ่ะ อย่างคมนะครับนะ ข้างหลังเนี่ยก็ก็จะเขียนว่า หกรอบ นะครับเศรษฐีพันล้านแล้วก็ตรงนี้ก็จะมียัน ล้อมรอบ นะครับ ข้างล่างยันเนี่ยนะครับหรือข้างล่าง ตรงเนี้ยก็จะเขียนว่า นี่ข้างล่าง นี่หลวงพ่อทองสุทธสีโล วัดบ้านไร่ สองพันห้าร้อยสิบสี่ นะครับ แล้วตรงนี้ก็จะเป็นกนก นะครับนี่ นี่สายฝนข้างหน้าก็มี นะครับข้างหน้าก็มี นะครับข้างหลังก็มีนะครับรุ่นนี้นะครับถือว่า ผมบอกเลยของเก๊อาจทำไม่เหมือน อ่าของเก๊อาจจะทำไม่เหมือนนะครับ นะครับนะรุ่นนี้ก็ถือว่าจะสร้างก็น้อยกว่ารุ่นแรกเนี่ยประมาณห้าร้อยลัง นะครับนะ ก็คลิปนี้ก็ประมาณเท่านี้แหละนะครับนะ ก็คลิปนี้ก็เอาไว้แต่เพียงเท่านี้แหละครับนะก็ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้กับ จิสายเถื่อนด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ